สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ได้เดินทางไป กราบสักการะท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดของวัดพังม่วง วัดดัง จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นี่คืออุโมงค์ปลาในวัดพังม่วงนะคะ ก็เดินชมวิวภายในวัดก่อนที่จะเริ่มเข้าพิธี เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีค่ะ มีความเชื่อเลื่องลือมาทางด้านนี้นะคะ ว่าผู้คนที่มาเที่ยวหลายๆคน ก็มาทำการให้หลวงพ่อเจิมฝ่ามือ เปิดดวงเศรษฐีหนุนเงินหนุนทอง ค้าขายคล่อง เงินทองไหลมาเทมานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดพังม่วง ซึ่งหลวงพ่อท่านยังไม่ได้เปิดทำการ เจิมฝ่ามือค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาว่างตรงนี้ เดินชมวิวในสถานที่ของวัดพังม่วงนะคะ ซึ่งคิตตี้จัง Channel ได้เดินทางออกจากบ้านตีห้า ขี่รถมาเรื่อยๆ ก็มาถึงที่วัดพังม่วงนี้ แวะมาเรื่อย ประมาณโมงเศษๆนะคะ ถือโอกาสเป็นวันหยุด ได้มาเที่ยวชม และก็มากราบสักการะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งได้เชิญองค์ท่านนั้น มาจากวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ตอนนี้ก็รอหลวงพ่อมาทำพิธี เจิมฝ่ามือ เปิดดวงเศรษฐี หนุนดวงเรานะคะ ถือว่ามาเที่ยวในตัวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ คิตตี้จัง Channel ก็ได้แต่ชี้แนะแนวทาง แต่ละวัด ก็จะมีการทำพิธีต่างๆแตกต่างกันไปค่ะ นี่หลวงพ่อก็มาเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีให้แล้วนะคะ ก็บอกวันเกิดของท่านไป ท่านจะถามว่าเกิดวันไหน แต่ละคน ก็จะทำพิธีไม่เหมือนกัน ทั้งเจ็ดวัน จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะแต่ละคนก็ไม่ได้เกิดวันเดียวกันซะทุกคน นี่ก็ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะทำไปแล้วก็ให้ทำมาค้าขึ้น ค้าขายร่ำรวย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำงานด้วยนะคะ เป็นความศรัทธาและความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง ถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ หลวงพ่อท่านเจิมฝ่ามือได้สวยงามมากและก็ดีมากนะคะ วันนี้คิตตี้จังก็นำสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ